ลัคนาราศีมังกรดาวพฤหัสย้ายเข้าภพอริวันที่ 23 ธันวาคม เวลา 7:36 นาทีดาวพฤหัสหมายถึงครู วิชาการผู้ให้คุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อย้ายเข้าภพอริก็คือความไม่ราบรื่น อุปสรรคและศัตรู บทนี้ถือเป็นช่วงที่กรรมกำลังทดสอบเริ่มทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายหรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าอายุมากกว่า ศักดิ์ศรีฐานะตำแหน่งเหนือกว่า หากใจร้อนแม้เพียงนิดเดียว เรื่องเล็กอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ จึงต้องใช้อำนาจแห่งความเงียบ ความสุภาพและรอยยิ้มความอ่อนน้อมถ่อมตน เข้ามาเป็นเครื่องป้องกันภัยให้กับตัวเอง ส่วนผู้ที่ทำงานด้านการให้คำปรึกษาการสอน การให้ความรู้ยิ่งต้องใช้ความละเอียดรอบคอบให้มากเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่เราไม่คาดคิด เพราะพฤหัสในภพอริอาจทำให้เกิดความขัดแย้ง ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ก็อาจเกิดความผิดพลาดความไม่ราบรื่นเข้ามาเป็นอุปสรรค เสมือนยิ่งแก้ก็ยิ่งรัด แม้แต่คำพูดที่มั่นใจว่าเราพูดดีแล้วอธิบายดีแล้วหรือทำดีแล้ว ก็ยังทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย หรือถูกบิดเบือน การงานอาจจะมีการสะดุด หรือมีอุปสรรคอย่างที่เราไม่คาดฝัน แต่จงพึงมีสติไว้ ถ้ามองด้านบวก บางทีดาวพฤหัสอาจไม่ได้อยากให้เรามองว่ามันคือข้อร้ายเสมอไป แต่มันคือบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจคำว่าความไม่ประมาท ถือเป็นช่วงให้เราเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆ เพื่อขัดเกลาให้เราแข็งแรง สุขุมใจเย็นและรอบคอบมากขึ้น เพื่อรอจังหวะดาวย้ายเตรียมการสู่ความพร้อม ในวันที่ดาวพฤหัสใจดีกับเราต่อไป ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์ถึงคนที่คุณรัก ถ้าใช่กดหัวใจ สนใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ